และแน่นอนนะคะอีกหนึ่งวันค่ะที่เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ ทั้งคุณซี้ดนรเศรษฐและก็แบล็คเฮดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้คุยกันไว้ถึงโปรเจกต์พิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้น สี่ สิงหาคม
ครับ
เห็นบอกว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยเหรอ
ใช่ครับ
และในในรูปแบบที่สมมติว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านเออ ตัดสินใจอยากมาแน่นอนคือแบบโปรเจกต์แบบนี้นะน่าสนุก
นะเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์นะ
ใช่น่าสนุกมาก
แล้วก็ แล้วมันจัดที่ฮอใหญ่ก็คือไบเทคบางนา
ค่ะ
ใช่ไหมครับหนึ่งศูนย์หก
ที่จอดรถก็สะดวก
นั่งรถไฟฟ้าไป
นั่งรถไฟฟ้าก็ได้
ก็ง่ายแล้วก็ในนั้นเนี่ยคือมันทั้งมีไลฟ์สไตล์บอกแล้ว มันผสมผสานทั้งดนตรีมีเวที main ยักษ์ที่แบบประมาณ ห้าพัน หกพัน คนสำหรับ
เวทีนี่คือเวทีคอนเสิร์ตมีเวทีเล็ก
เวที
ๆ ให้ทำอย่างอื่นอีกไหม
ไม่มีไม่มีครับ แล้วก็จะแบ่งโซนมาในโซนเดียวกัน โดยที่ว่าเสียงจะไม่รบกวนก็คือมันจะมีเนี่ย ninety bars
อืม
ได้ไปฟังดีเจวาสนาวีรชาติพีเปิด
อ๋อพี่แต๋วจะไปด้วยเหรอโอ้โห
ใช่นั่ง
จริงดิ
อ่าจิบเครื่องดื่มคือพักพักเหนื่อยไปแล้วก็ไปเดิน ninety Market แล้วก็จะมี exhibition ของนิตยสาร จี ที ของผม แล้วก็จะมีหนังสือ จี ที เล่มใหม่
อ่า
พิเศษที่จะออก
พิเศษ เฉพาะงานนี้
เฉพาะงานนี้
แล้วทำต่ออีกไหม
ก็ผมว่าถ้าเกิดว่าขายอันนี้หมดก็น่าจะได้ทำต่อ
อ่าโอเค
อยากทำอยากทำก็เนี่ยพวกเรากลับกันมาแล้วก็ต้องใช่ไหมครับ ก็คงจะอาจจะได้ทำผมว่ามีสิทธิ์ได้ทำแล้วก็ก็เนี่ยได้ชื่นชมวอตัวเองที่ขึ้นอยู่บนวอ
อ่า มีของขายไหมเสื้อยกเสื้อยืด
ใช่ นั่นแหละครบหมดเลยครบหมดเลยครับ
เพลงเก่า
ตรงนี้แล้วก็คืองานที่เราเปิดตั้งแต่เที่ยงเพราะว่าให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสตรงนี้ก่อน แล้วพอคอนเสิร์ตก็เริ่มประมาณสักประมาณบ่ายสาม
บ่ายสาม
หลังจากนั้นเนี่ยสะกดปุ่มสตาร์ทเนี่ย non-stop
ก็ non-stop แล้ว
ก็คือ
วงแรกใครคะ
วงแรกไม่บอก
เอาไม่แล้วจะถามทำไม
เออไม่บอกแล้วอุบไว้ก่อนอาจจะเป็น Blackhead เลยก็ได้อาจจะเป็น
อ๋อ
Modern Dog เลยก็ได้นี่คือไม่รู้
วงแรก Suede เลย
Suede เลย
จบเลยกลับบ้านหมด
และและ Blackhead เล่นเป็นวงสุดท้าย
เฮ้ย Suede นี่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเขาเคยมาเมืองไทยยังอ่ะ
เคยมา
เคยนานมากแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่โอ้โห ปีไหนแล้วอะเป็นสิบปีแล้วมั้ง
ครับ
ตอนนั้นยังแบบหล่อแล้วเท่อยู่นะเท่
ตอนนี้ก็ยังเท่
ยังเท่อยู่นะ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือพอเราจะวางเครื่องดนตรีสองเซตพี่
ค่ะ
non-stop เลย คือเล่นวงนี้จบวงนี้ต่อวงนี้ เพราะฉะนั้นคือแล้วที่สำคัญที่อยากให้ไปที่สำหรับคนคนไทยชอบฟังเพลงว่าที่ไหนอะก็จะร้องตามเพลงโปรด
ค่ะ
ทุกวงที่เล่นในวันนั้น ทุกคนร้องตามได้หมดเลย
อืม
ไม่มียืนงงคือตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายอะครับ
อ่ะแล้วความพิเศษของ
ทุกวสุดท้าย
Blackhead อะถาม Blackhead บ้างเตรียมเตรียมอะไรกันบ้างคะ
อ่า
ก็คงก็คงเตรียมเตรียมเพลงที่เราเล่นสมัยนั้นเพลง
ใช่เพลงยุคนั้นนะฮะ
เพลงฝรั่งที่สมัยก่อนเราจะมีช่วงหนึ่งเราเล่นอยู่ร็อกผับ
อืม
ร็อกผับช่วงนั้นเราก็เล่นเพลง
ไม่เฉลยไม่เฉลยเขา
เออ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่บอกว่าคงเล่นอย่างนั้นแต่ว่าไม่บอกว่าเล่นเพลงอะไรเพลงอะไรนะฮะก็ให้เดาเอา
ประมาณ เพลง
แล้วใส่แว่นกันทั้งคู่เลยไหมคะ
ก็
คงไม่รู้อะครับ ไม่วันนี้คือเช้าง่วง ต้องใส่แว่นเพราะมันง่วง
เรื่องเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับตาจะปิดถ้าเกิดว่าถอดแว่นปุ๊บจะเห็นแล้วตาจะปลือๆอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็เรียกว่า Blackhead ก็เต็มที่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เพลงฮิตทั้งหลายแหละ
เพลงฮิตทั้งหลายแหล่ร้องตามได้หมดเลย
ใช่แล้วมันจะมี อีกอย่างหนึ่งพี่ผมว่าคือที่เราดูดูคอนเสิร์ตกันมาเวลามีวงฝรั่งแล้วก็วงไทยเล่นเนี่ยมันจะแบบมีความแตกต่างกันในแง่ระบบเสียง
อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยสิบสาม วงของเราเนี่ยใช้ระบบเสียงเซตเดียวกับที่วงสเวตเล่น
คือ อ่าเซตเดียวเลย
อืม
system เดียวกันใช่
Sound Engineer Engineer เซตเดียวกันหมด
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ไปสัมผัสจริง ๆ ว่าพอถึงเวลาแล้วเครื่องเสียงรู้สึกว่ามันจะเป็นล่าสุดด้วยนะครับ
อืม
ที่ทาง
อืม
พี่แจ็คซาวของเราบอกว่าจะเอาใช่เขาบอกว่าเอา
อ๋ออันนี้ใช้แจ็คซาวใช่ไหมฮะ
เค วัน ให้เราใช้เป็น
เหรอฮะมีอะไรพิเศษฮะอะไรพิอะไรพิเศษบ้างมิกเซอร์หรือลำโพงหรืออะไร
อีเวนต์แรกเลย คือทุกอย่างก็ว่าถ้าเกิดใครไปดูเลดี้กาก้ามาอันนี้ดีกว่า
ฮ่
เนี่ยดิว
อ่า
า
พี่ดูพี่พี่ดูพี่เปิ้ลดูเลดี้กาก้า
พี่ผมผมก็ดูแล้วพี่ว่าเครื่องเสียงเขาดีไหมครับ
เลดี้กาก้าเหรอโอ้ก็เจ๋งสิโหเลดี้กาก้า
เจ๋ง เนี่ยแล้วพี่แจ็คบอกว่า พี่จะให้ได้มากกว่านี้ซีด
จริงเหรอแต่เลดี้กาก้าเขาก็หอบของเขามาเองด้วยนะ
ใช่ครับพี่เนี่ย ใช่แต่ว่าคือของพี่แจ็คเยอะกว่า
ของเราก็มีใช่ไหม
อ๋อ
ใช่กว่าก็มีเท่านั้นเหมือนกัน
ของเราก็มี
เพราะฉะนั้นคือผมบอกว่านี่แหละทำให้แบบ
อืม
เพราะ
และสถานที่ปิดกว่าใช่ไหมมันต้องกระหึ่มกว่าใช่ไหม
ปิด ใช่ครับพี่ใช่ว่านี่คือแบบพิเศษสุดแล้ว
ว่ามันเอาดอ
อ๋อ
แต่เครื่องพี่แจ็คไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเออ
อยากจะ ไม่ต้องห่วงนะผมก็เลยแบบอยากให้ทุกคนได้ไปว่า
ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
งานนี้มันสมบูรณ์แบบจริง ๆสำหรับความเป็น ninety แล้วแบบระบบแสงสีเสียงที่แบบ ทันสมัยที่สุด
อือหือ
เรากล้าพูดได้ว่าเอองานนี้คือแบบนะวง headliner เล่นยังไง วงก่อนหน้านั้นก็เล่นแบบนั้น
อืมแต่ว่าสเวชเป็นวงปิดท้าย
ใช่ครับ
อืม
แล้วคือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังคิดอยู่ว่าเอ้ย ninety ไม่ ninety อะไร มีบัตรอะขายอยู่นะ ก็คือเป็น Early Bird ก็คือพันสองพี่
อืม
คือธรรมดาพันห้า
หมายความว่าถ้า ตอนนี้พันสองแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อหน้างานจะพันห้า
ใช่ครับ พันห้าคือหลังจากต้นเดือนหน้าก็คือพันห้าแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อ่าฉะนั้นตอนนี้พันสองก็ต้องรีบรีบพันสองนี่เข้าได้ตั้งแต่เที่ยง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ออกไปแป๊บหนึ่งกลับเข้ามาใหม่ได้ไหม
ได้ได้พี่แต่ไป
โอ้แล้วเขาซื้อพันสองพันเสร็จปุ๊บออกไปหน้างานขายพันแปด
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าคือคือ
ไม่ใช่ดิ โอ้คุณเอกคิดได้ไงเนี่ย
คือแต่ว่าคือ คือคือหน้างานมันพันห้าพันห้าอยู่แล้วครับ
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นคือผมว่ามันมันคือตรงนี้มันคุ้มค่ากับที่ทุกคนน่าจะไปดู เพราะว่าโหมีทั้ง สิบสี่ วงบวกวงฝรั่ง
อืม
ซึ่งวงเดียวก็ปกติเขาก็ขายบัตรราคาเท่านี้
เป็นพันหลายพันแล้วอืม
ซึ่งถ้าไม่พูดถึงราคามันก็คุ้มกับการที่เราได้ฟัง สิบสาม วง อย่างเงี้ย
ตีวงละร้อยอ่ะ
ตีวง
วงละร้อย
ตีวงละร้อยใช่
ละร้อย ใช่ วงละร้อยถูกต้อง
นะตีวงละร้อยก็คุ้มก็คุ้ม
โอ้ นี่คิดหลักแบบดีเลยนะหลักเศรษฐศาสตร์
คุ้มก็คุ้ม
นะเพราะงั้นถูกมากซึ่งผมว่าคือแบบควรที่จะ
เออคุ้ม
เออ
ไปครับ
ฮะ
ค่ะแล้วบัตรบัตรซื้อได้ที่ไหนฮะ
ควรที่จะไป ไทยทิเก็ตเมเจอร์
อ่า
ครับ แล้วก็หน้างาน
เริ่มขายแล้วแล้วก็หน้างานแต่ถ้าเกิดไปซื้อหน้างานก็จะเจอพันห้าซื้อตอนนี้ดีกว่าพันสองนะ
เริ่มขายแล้ว ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วเวลาว่างดูช่วงว่างๆก็เดินดูบูธต่างๆนานา
คือเดินสามารถเนี่ยเดินคือเหนื่อยจากดูวงนี้แล้วอ่ะโอเคมาพักกัน
ค่ะ
Ninety Bar Ninety Market อะไรเงี้ยทุกอย่างแบบให้ครบหมด
อืม
แล้วหอที่นั่นมีห้องน้ำให้อย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหแบบ
อืม สบาย
สะดวกสบายครับ
ค่ะไม่จำกัดอายุใช่ไหม
ไม่จำกัดอายุครับ แล้วคือไม่ไม่เฉพาะคนยุค ninety นะครับ คือคนยุคไหนก็ได้ที่ชื่นชอบชื่นชม
ไม่ไม่จำกัดอายุไม่ใช่ต้องอายุแบบว่าสามสิบอัพไม่ใช่
คือคือผมว่าคนคนที่เป็นแฟนเพลงของ Blackhead เนี่ยมีทุกยุคนะครับ
อ๋อเด็กๆ
ใช่ไหม
ใช่
ก็ยังเป็นอยู่เลย
เพราะฉะนั้นคือเชิญเลยมามาสัมผัสเลยเพราะว่าคือตอนนี้ก็ Blackhead ก็มีเพลงใหม่ด้วยซึ่งก็ให้เห็นว่า
อืม
ยุค ninety มันกลับมาจริงๆแล้วคือตรงเนี้ยทุกคนก็คืออย่างไม่ที่ออกอัลบั้มมาตลอดก็ยังดำเนินต่อไปในวิถีของชาวร็อก
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ
และนอกจาก Blackhead ก็ยังมีวงอื่นๆอีกมากมายอย่างที่เราบอกไปนะคะ
ใช่อย่างที่บอกไปครับ
ค่ะคุยกับ Blackhead นิดนึงความจริงเราคุยกับ Blackhead มาเต็มรูปแบบแล้วนะห้าวันเต็มๆเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะว่างๆทำอะไรกันบ้าง
ก็ก็ยังมีคอนเสิร์ตอยู่ฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีสัมภาษณ์ออกตามรายการเพราะออกซิงเกิลใหม่
เอาสิ
พอเริ่มจะออกซิงเกิลแล้วนี่
ออกแล้วฮะออก
ทำทำกันเอง
ใช่ครับทำกับกับกับสหภาพดนตรีครับ
ทำกันเอง สหภาพการดนตรีสหภาพการดน
สหภาพดนตรี
สภาพดนตรีฮะ
สหภาพดนตรีไม่มีการสหภาพดนตรีมีพี่ดีพี่ป้อมแล้ว
ไม่มีการ
พี่
พี่อม
ก็พี่โอมอ่า
พี่โอมแล้วก็พี่จุ๊บ
ค่ะ
ว่าคุณ
พี่
วุฒินันท์
จุ๊บ
จุ๊บอ่าอ่าอ่าคุณจุ๊บแล้วแล้วจะเริ่มออกแบบเต็มรูปแบบไหมคะหรือว่าตอนนี้ออกมาเป็นแผ่นเดียว
จะออกอัลบั้มเต็มประมาณเดือนสิบเอ็ดครับ ตอนนี้ก็จะออกเป็นซิงเกิลไปก่อนสักสามซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วค่อยออกเป็นอัลบั้มเต็ม
อืม อืมอืมก็ยังเป็นแนวของ Blackhead เหมือนเดิม
เดือนสิบเอ็ดก็อีกไม่กี่เดือนเองนะฮะเดี๋ยวออกอัลบั้ม
เดือนสิบเอ็ด
ใช่
ขึ้นสิบห้าเดือนสิบปกติเขาเรียกกันเดือนพฤศจิกาเดือนนี้เดือนสิบเอ็ดโอ้โห
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
เออ
เท่มากเลยหนึ่งหนึ่ง
โอ้ผมจำไม่ได้ว่าเดือนอะไร
จะไม่ได้ว่าเดือนอะไร
November หรือเปล่าหรือว่าอะไร
เออ
อะไร
เออแล้ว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 คุณซีดละวันว่างๆทำอะไร
ครับ โอ้ทุกวันนี้คือ
ดูหนังฟังเพลงอยู่ไหม
ก็หนังเนี่ยพี่คือชีวิตเสียดายมากคือไม่ค่อยได้ดู นอกจากดูดีวีดีที่บ้านเพราะว่าด้วย
อ๋อ
อืม
งานตรงนี้กลางคืนผมก็ produce เพลงให้เขาเขียน
อืม
อืม
หนังสือพี่ก็เหมือนที่บอกพี่กลางวันเขาเนี่ยออกมาประชุมเกี่ยวกับงานอีเวนต์แล้วก็มีสอนหนังสือที่
อืม สอนหนังสือด้วย
สอนมาห้าหกปีก็ยังสอนอยู่
ที่ไหนฮะ
ที่คณะดุริยางค์
อ๋อ
มหาวิทยาลัยศิลปากร
อ๋อ
นะครับว่าวิชาประวัติศาสตร์
อืมประวัติศาสตร์ดนตรี
ดนตรี
ฟัง
ของพี่
<laughs> นิดนึง
ดนตรี
ซีก็ดูเป็นเรื่องเป็นราวของเรานี่สองทุ่มครึ่งนี่ดูละครหมดเลย
อ๋อสองเหรอสองทุ่มครึ่งดูละครกำลังติดเรื่องอะไรฮะ
ซีดเขางานเยอะมาก
โอ้
คุณศึก
นะ
โห
นะ
ใช่
เลิกไปหมดเลยครับ
คุณศึกนะแม่หญิงเรไรเหรอจ๊ะ
โอ้แต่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 ช่วงเรื่องบ่วงนี่ติดมาก
อ๋อเหรอโอ้โหบ่วงนี่ติดใครฮะติดบ่วง
สตรีแพงนี่แพง
เหรอน้องพัดน้องพัดน้องพัด
จริงเหรอ โอ้โหไม่น่าเชื่อโอ้อะไรกันนี่
อันนี้เรื่องจริง
ดูไม่เป็น Blackhead เลยนะเนี่ย
เวลาว่างครับเวลาว่างก็
ก็ก็ได้ดูบ้างพี่ก็คือละครคือใช่คือหนังอะไรพวกนี้คือจริงๆอยากดูมากที่สุดก็คือแต่ว่าละครเนี่ยหลังคาแดงผมไม่พลาดนะพี่
ก็ดีนะผ่อนคลายไง นะคะใน The Musical มานะ
ไม่พลาดเพราะว่ามัน
โอ้โหเอกต้องมาเลยเนี่ย
<laughs>
ได้ที่เอกต้องมาเลยเนี่ยมีเพื่อนเก่าเล่นไง
อ๋อ อ๋อมาเชียร์
มาเชียร์
เออมันนะมันมีมีมีละครแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีอันนั้นด้วยพี่ที่ผมดูล่าสุดมีทึนทึกด้วยที่จะ
มาเชียร์หน่อย
อาทึนทึกเล่นก่อนอ่า
มาด้วย อ่าคือละครแบบนี้คือเราไม่ค่อยได้ดูนานผมว่า
จะเป็นละครเวทีที่แบบดิบๆหน่อยอ่า
ใช่ใช่แล้วก็ก็มีคอนเสิร์ตเยอะคือส่วนใหญ่คือผมก็ถ้าว่างจริงๆก็กลับบ้านหาดใหญ่เดี๋ยวนี้คือ
อืม
อืม
ท่องกลับไปหาความหลังเดิมๆอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่เอา
เออ แล้วความหลังเดิมๆเออ
<laughs> ไม่คือเอามาเขียนหนังสืออะไรอย่างนี้มากกว่าคือคิดจะเขียนเป็นเป็นเป็นนะ
ก็ดีนะไปไปสัมผัสแบบธรรมชาติธรรมชาติ
คือจะเริ่มเขียนหนังสือแล้วก็ตามล่าคอนเสิร์ตต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
อืม คอนเสิร์ตเยอะมากนะช่วงนี้อืม
ใช่เพราะคือเฉพาะในบ้านเราก็ไม่ไหวคือรอบๆนอกอีก
อืมค่ะ
คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
อืมแล้วโครงการในอนาคตนะ Blackhead ก็ยังมุ่งมั่นกับอัลบั้มเนาะ
ฮะ
ฮะ
ใช่ไหมคะ
มีมีของของผมนี่ก็มีทำรายการด้วยจะขอโปรโมทรายการผมนิดนึง
ได้เลย
ได้เลย
รายการ
ผมทำ
พี่
อะไรรายการอะไรคะ
รายการรายการ Guitar Road Guitar Road ออกทาง
โอ้รายการนี้เจ๋งมาก
Travel Channel
เออ
ช่องเจ็ดสิบสาม นะฮะ ใน True ใน
ของอะไรอ่ะใช้
ของ
True
อะไรใน True อ๋อ
ทูฮะของทู
ครับผมก็
ก็สอนกีตาร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะก็พากีตาร์ไปเที่ยวตามผับตามบาร์ไปกินเหล้าไปดูดนตรี
ไปกินแล้ว
ไปพามาหาหาหาวงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพากีตาร์นี่คือกีตาร์ใช่ไหม
ไปพาสะพายกีตาร์ไปไปแจมไปแจมกับพวกนักดนตรี
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋
ๆพาไปดูวงดีๆเล่น
ที่เก่งๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปแบบไป
อ รู้ว่าพาน้องชื่อกีตาร์นี่ก็งงเลย
เพื่อนเพื่อนศิลปิน เออพี่พี่ที่พาเขาเรียกผู้หญิงกับผมตลอดเลย
ขุนศึก
ขุนศึกหรือขุนเดช
เออ ผมไม่เสมานะ
นี่ อ่าอ่านั่นคือรายการของตัวเองแล้วมีแล้ว
ครับผม
แล้วแล้วไปทำอยู่คนเดียวอ่ะแล้วไม่ชวนเพื่อนๆทำอ่ะ
ทำทำคนเดียว
ก็มีบ้างไปจำแจมกับเขาฮะ
มาแจ
อ๋อ
ไปเที่ยวด้วย
มกัน
แจมไป
ผมไปไปบ่อยมากเขาชวน
จริงๆจริงๆรายการผมส่วนใหญ่ก็ตาม Blackhead ไปนี่แหละฮะ
ใช่ไปแค่ไปถ่าย
อ๋อ
ตามมาเพราะว่าผมผมก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกันบางทีผมก็เป็นเนี่ยคอนเสิร์ตผมก็ไหนๆก็ไหนๆก็
ถ่ายตามวงดนตรี
เอารายการตามไปถ่ายนู่นถ่ายนี่
อืม
บางทีไปแจมกับวงนู้นวงนี้บ้าง Blackhead ไปเล่นด้วยก็ไปถ่ายวงเขาอะไรเงี้ยนะฮะก็เอาไปด้วย
อืม อืม
ครับ
สนุกครับ
ออกอากาศทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ
นี่เออเอออย่าลืมติดตามอย่าลืมติดตาม
ครับ True เจ็ดสิบสามนะครับ
ค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะวันเสาร์ที่สี่สิงหาคมเรามาเจอกันในงานนี้ก่อนสำหรับ
ครับพี่แล้วก็
Blackhead
เอ่อขอบอกไว้นิดนึงสำหรับ Rock and Rolla ที่เขาทำเป็นโปรโมเตอร์งานเนี้ยยังมีอีก สอง งานหลังจากนี้ซึ่งเจ๋งเตรียมไว้เลยนะครับ
เหรอ เหรอ
หนึ่ง เดือนกันยาเนี่ย
อ่า มีอะไร
วันที่ ยี่สิบ บอกไว้ก่อนก็ได้
อ๋อ
Noel Gallagher
ฮะ
Oasis
เหรอ
อ๋อจริงมึงอ่ะ
อืม
อ๋อ
หนูกันเลยกัน
Noel and the High Flying Birds
อ๋อที่ไหนอ่ะ
อ่าคืออะไรวะ ที่ที่ที่เดิมเนี่ยนะครับไบเทคแล้วก็วันที่
อืมอืม
สิบห้า ธันวาคมเนี่ยชาวร็อกไม่ควรพลาดถ้าพลาดไม่ใช่ชาวร็อกก็ Guns N' Roses
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงอ่ะพี่
จริงครับ
โอ้โห
มา
<laughs> บอกกันตรงนี้เลยคือ confirm เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมาครบไหมไม่ครบสิเพราะว่า
คือก็ไม่มี Slash ละ
ไม่นะไม่ไม่มี
ไม่มี
ครับ
สลา
slash ใช่ไหมเออ
อ่าที่เหลือก็คือนั่นแหละ Guns N' Roses นะ
มาครบ
เอ๊ะ
ครับ
เออ
วันนั้นผมรู้สึกว่าผมดูใน YouTube เขาเพิ่งจะได้รางวัลอะไรไปแล้วเขามาครบทีมเลยยกเว้น Axl Rose คนเดียวอะเขามารวมกันอีกทีนึงงานประกาศรางวัลอะไรไม่รู้
ใช่ก็เป็น
เอ็มไอ
Hall of Fame อะไรสักอย่าง
อะไรอวอร์ดที่อะไร
อ๋อ Hall
สักอย่าง
สักอย่างหนึ่ง
of Fame
อ
ใช่ใช่
อ่า
อื
ืม
อืมไม่พลาด
มโอ้เท่มากเลย
มาเจอกันไม่ได้เพราะฉะนั้นคือเนี่ยมันมียังมี
แน่ไม่พลาดแน่
เหรอแล้วยูทูบด้วยดิ
อะไรดีๆ ตรงนี้อยู่
โอ้โห
โอ้โห
อยากมาก
ตะกี้ตะกี้ผมนั่ง
อยากดูมาก
โอ้
รถมาเพิ่งเพิ่งฟัง Slash ชุดใหม่อยู่ในรถอยู่นะพี่เพิ่ง
โอ้โ
ใช่เพราะ
ฟังมาผมฟัง
ห
ฉะนั้นก็ คือเนี่ยวันที่
Guns N' Roses เลย
สี่ สิงหานะครับ
สี่สิงหาก่อน
Sonic Attack นะ
ตามด้วย
สองพันสิบสอง ninety the best
เอ่อ เอ่อ
นะตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยง
อืม
อ่าเดี๋ยวใกล้ๆสิบห้ากันยามาอีกรอบหนึ่ง
คืน
อืม
ใช่ครับพี่
แล้วก็ใกล้ๆเอ้ยยี่สิบกันยาใช่ไหมเห็นไหมพี่สับสนยี่สิบกันยามาอีกรอบ
ยี่สิบกันยายี่สิบกันยา
หนึ่งสิบห้าธันวา
Noel Gallagher and the High Flying Flying Birds แล้วก็
อ่า พวกคุณก็เอา Guns N' Roses มาเยี่ยมที่นี่ได้นะนี่
สิบห้า โอ้โหพี่พี่จะรับความบ้าของ Axl ได้ป่ะ
โอ้โห ชัวร์
ยังบ้าอยู่
ใช่
ยังบ้าอยู่
อ่ะ ยังบ้าอยู่ใช่ไหมยังบ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับยังบ้าอยู่
รับประกัน
ดีพี่ชอบพี่ชอบ
นะร็อกต้องบ้าครับ
ช่วงช่วงนี้พี่ก็ใกล้แล้วล่ะเพราะพี่อยู่กับหลังคาแดงเนี่ยพี่ก็เริ่มบ้าๆบอๆไปแล้วเนี่ย
ในอ๋ออยู่คาแดง
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยน่าดูมากๆเลยสี่สิงหาคมใครว่างโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆถ้าอยากเห็น นักดนตรีมืออาชีพ ศิลปินมืออาชีพต้องไม่พลาดนะเพราะว่าอันนี้เขามืออาชีพแบบแท้จริงเล่นดนตรีกันมายาวนานนะคะ
ครับ
ต้องไม่พลาด วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยทั้งแบล็คเฮดแล้ว
ขอบคุณครับพี่เปิ้ล
ขอบคุณครับ
ก็คุณซี้ดนรเศรษฐ์เอ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วยังไงเนี่ย ปกติพอสาวๆมาสี่คนเขาให้สี่เขาให้สี่กระเช้านะ
อ่า
วันนี้ผู้ชายสี่คนทำไมให้กระเช้าเดียวเนี่ย
ผมขอปลากระป๋องแล้วกันพี่เดี๋ยวเราเราเราแบ่งกันนะพี่
อ๋อเหรอเอาแบ่งกันแล้วกันนะ
เอาพี่ซีรับเลย
อันนี้เอกเอาซอสไปนี่
ผมผมว่าผมผมว่าพี่ควรจะไปปรุงอาหารให้เรียบร้อยเสร็จแล้วแบบมาแบ่งให้ผมกินเลยดีกว่าผมทำกับข้าวไม่เป็น
หาคนทำเป็นสิคุณ
เออนี่หาคนทำกับข้าวให้พี่เอกหน่อยครับพี่เปิ้ล
นี่ไงข้าวซอย
เออเขาซอย
เนี่ยนะกินไปนั่น
นั่นนะ
สามนาทีกินได้
ไม่ต้องรอ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มากครับ